ถ้าพวกเราออกมาจากมิติ เมื่อพวกเราออกมาจากมิติ พวกเราจะเห็นทุกมิติเลย เราจะเกิดความรู้ ตรงนี้เรียกว่าญาณทัศนะ มันจะเกิดความรู้ที่ เรียกว่าความรู้ที่ ถึงขั้นองค์ความรู้แห่งความเป็นพุทธะด้วย แต่รู้ไหม มันไม่เคยมีเราอยู่ตรงนั้นเลย และมันก็ไม่เคยมีอะไรที่มีตัวตนอยู่จริงด้วย อย่าสรุป <laughs> สรุปเมื่อไหร่เราจะเข้าไปอยู่ในมิติ ทันที
โอ้โห
เข้าใจไหม เมื่อออกจากมิตินั้นมา เราจะรู้แจ้งทุกมิติ ตรงนี้เรียกว่าญาณทัศนะ อย่าถือครองญาณทัศนะ เพราะนั่นได้เลือกมิติแล้ว ทั้งหมดจะสลายเหลือแต่มิตินั้นแหละ ที่พวกเราได้เลือกนั้น เพราะงานทุกอย่าง มันบริบูรณ์ด้วยตัวของมันอยู่แล้ว อย่ายึด อย่าสรุป อย่ากอดรัด หรืออย่าผลักไส เพราะมันไม่เคยมีเรา และไม่เคยมีอะไร มาตั้งแต่แรกแล้ว มันงดงามด้วยตัวของมันอยู่แล้ว นั่นแหละ ธรรมะ นั่นแหละ ธรรมธาตุอันบริสุทธิ์นะ ชัดเจนนะ งดงาม